มีการเปิดตัวโครงการ TouristDigiPay อย่างเป็นทางการนะคะ เขาบอกว่าสิ่งนี้ค่ะมันเป็นมิติใหม่ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติสามารถแปลงสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นเงินบาท เพื่อใช้จ่ายในประเทศได้ค่ะ
ก็ต้องก็ก็ก็ไม่รู้อะไรตรงไหนจะมา ก็คือว่าเอามาเอาเอามาแปลงเป็นเงินบาทมันก็ต้องมีระบบที่เขาจะต้อง มาจัดการขายผ่านไอ้ไอ้ตัวแทนที่เป็นศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลของเรา
ค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นเรื่องการทดลองทำมั้ง
เป็น sandbox ค่ะอาจารย์
เออเป็น
ทดลองก่อน
ทดลองทำอ่ะแต่ว่าคือไอ้พวกนี้มันจะผิดกฎหมายเยอะ มันจะมีอะไรที่ผิดกฎหมายเวฟไงไม่ต้องคือว่าทำเฉพาะอย่างเงี้ยลองทำดูว่ามันจะทำได้ไหมนะก็ทางรัฐมนตรีคลังท่านก็บอกว่าจะจะทำเนี่ย
อืม ค่ะ คุณพิชัยชุนหวชิระ
นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยแปลงสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นเงินบาทเพื่อใช้ในประเทศได้นะแกก็ตั้งเป้าว่าจะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ไม่รู้จะมาจากไหนนะ
ค่ะ
จะทำให้เกิดเงินหมุนเวียนในระบบ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยก็มีการกำหนดและจำนวนใช้เวลาประมาณ สิบแปด เดือน
อืม
ที่จะทดสอบ จำกัดวงเงินไม่เกิน ห้าแสน บาทต่อเดือน
ค่ะ
สำหรับร้านค้าที่จะเข้าขบวนการที่จะที่จะดำเนินการอย่างนี้
วิธีการก็คือเขาจะนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ถือครองสินทรัพย์ดิจิทัลหรือว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยค่ะเขาบอกว่าจะสามารถแปลงเป็นเงินบาท ผ่านผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลที่อยู่ภายใต้การกำกับของกลต. พอหลังจากนั้นค่ะอาจารย์เงินบาทเนี่ยจะถูกโอนเข้าสู่กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-money ที่กำกับดูแลโดยธนาคารแห่งประเทศไทย แล้วก็เอาไปใช้ชำระเงินตามร้านค้าต่างๆค่ะ ผ่านการสแกน คิว อาร์ Code อะ
ใช่ก็ถูกแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้เอาคริปโตเนี่ยหรือเงินเข้ารหัสเนี่ยไปซื้อของเลย คือต้องแปลงเป็นเงินบาทก่อน
ค่ะ
มันก็คือบัญชีเงินบาทปกตินะแต่ทางฝั่งของคนที่รับซื้อ สินทรัพย์ดิจิทัลมาเขาก็ต้องมีระบบที่จะขายออกของเขาเหมือนกันนะเอออันนี้ก็อันนี้ก็ต้องดูต่อละที่เขาทำเนี่ยแต่ว่าเรื่องการประมาณการว่าจะใช้จ่ายยังไงอะไรเงี้ยอันนี้ผมผมคิดว่ามันก็ก็เหมือนกับที่พูดพูดกันน่ะ
ค่ะ
พระราชบัญญัติประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรก็มีตัวเลข
Entertainment Complex
เอ อ พระราชบัญญัติที่จะออกศูนย์การเงินก็มีตัวเลข
ค่ะ
รวมทั้งแซนด์บ็อกซ์ที่จะทำก็มีตัวเลขแต่แน่นอนอ่ะนะก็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 ต้องลองดูว่าเขาจะทำแบบไหนทำที่ไหน
ค่ะ
เออมันมีอันเนี้ยเป็นความพยายาม ที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องลงทุนนะ
อืม
เป็นเรื่องการจับจ่ายใช้สอยซึ่งผูกโยงกับสินทรัพย์ดิจิทัลซึ่งก็
ค่ะ
ผมมีความรู้น้อยนะแล้วผมเป็นมนุษย์โบราณ